สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนภาษาไทยชั้นป.3 นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีคำที่ใช้บันนะคะบหันอากาศนอบันนะคะบรหันแล้วก็รอหันนะคะ นักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่าคำที่ใช้บันนะคะ ปัจจุบันคำที่ใช้บันในภาษาไทยมี5คำนะคะ บันดาล บันได บันทึก บันเทิง บันลือนะคะ มีทั้งหมด5คำนะคะคำที่ใช้บันบหันอากาศนอบันนะคะ ต่อไปคำที่ใช้บรอหัน <coughs> ขอโทษนะคะคำที่ใช้บรอหันก็คือ <coughs> บอยไม้แล้วก็มีรอเรือ2ตัวนะคะ จะออกเสียงเหมือนประสมเสียงสระอา นะคะ และมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กล เช่น บรรดา บรรทัด บรรจง เห็นไหมคะ จะออกเสียงบหันอากาศนอบันนะคะ ดูใหม่นะคะคำที่ใช้นะคะบรหันจะออกเสียงเหมือนประสมกับเสียงสระอา และมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กล เช่น บรรดา บรรทัด บรรจงนะคะ คำที่ใช้นะคะรอหันนะคะ จะมีหลักการอ่านดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งคำที่ใช้รอหัน ไม่มีตัวสะกดจะอ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงสระอาและมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กล เช่นจัดสรร เราอ่านว่าจัดสรรนะคะ ค่ะข้อที่สองคำที่ใช้รอหัน มีตัวสะกดนะคะอ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงสระอา และมีตัวสะกดมาตราตัวสะกดของคำนั้น เช่นสรรพสินค้า อ่านว่าสรรพสินค้า แล้วเรียนฟังคำอธิบายใหม่นะคะ คำที่ใช้บันบหันอากาศนอบัน ปัจจุบันคำที่ใช้บหันอากาศนอบันในภาษาไทยมี5คำ บันดาล บันได บันทึก บันเทิง บรรลือนะคะ ส่วนคำที่ใช้บรหันจะออกเสียงเหมือนประสมเสียงสระอา และมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กล เช่นบรรดา บรรทัด บรรจง เห็นไหมคะ มันจะออกเสียงบออากาศนอบันนะคะคำที่ใช้รอหันนะคะรอสองตัว เราไม่เรียกว่ารอสองตัวนะคะ เราเรียกว่ารอหันนะคะ มีหลักการอ่านดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคำที่ใช้รอหัน ไม่มีตัวสะกดอ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงสระอา และมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กล เช่นจัดสรร อ่านว่าจัดสรร ต่อไปข้อที่2คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงอะและมีตัวสะกดนะคะมาตราตัวสะกดของคำนั้นเช่นสรรพสินค้าอ่านว่าสรรพสินค้านะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านคำที่ใช้บออากาศนอบัน บรอหัน และรอหันที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ คำแรก บันดาล บันได นะคะ บันทึก บันเทิงบรรลือ นะคะ บรรจงบรรดา นะคะ บรรเทาบรรจุ บรรลุ บรรทัดบรรทุก บรรยายบรรเลงบรรยากาศสรรพคุณยุติธรรม สวรรคตนิทรรศการ มารยาทงาม คณะกรรมการ จรรยาบรรณเกษตรกรรมคุณธรรม สุพรรณบุรีนะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ บันดาลนะคะ บันได บันทึก บันเทิง บรรลือ บรรจง บรรดา บรรเทา บรรจุ บรรลุ บรรทัด บรรทุก บรรยาย บรรเลง บรรยากาศ สรรพคุณ ยุติธรรม สวรรคต นิทรรศการ มารยาทงาม คณะกรรมการ จรรยาบรรณ เกษตรกรรม คุณธรรม สุพรรณบุรี อีกครั้งหนึ่งนะคะไปอย่างช้าๆนะคะ บันดาล เรียนอ่านตามครูนะคะบันได บันทึก บันเทิง บรรลือ บรรจง บรรดา บรรเทา บรรจุ บรรลุ บรรทัด บรรทุก บรรยาย บรรเลง บรรยากาศ สรรพคุณ ยุติธรรม สวรรคต นิทรรศการ มารยาทงาม คณะกรรมการ จรรยาบรรณ เกษตรกรรม คุณธรรม สุพรรณบุรี นักเรียนต้องไปฝึกอ่านเองนะคะ ต่อไปนะคะมาอ่านคำที่ใช้บันนะคะ บหันอากาศนอบันนะคะ นักเรียนฟังนะคะ บันทึกละลึกไว้บันดาลให้ใจรื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่อง เรื่องมายา บันไดไต่ระวังหากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง นักเรียนฟังนะคะนักเรียนฟังครูใหม่นะคะ บันทึกระลึกไว้บันดาลให้ใจรื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันไดไต่ระวังหากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง นะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ บันทึกระลึกไว้บันดาลให้ใจรื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันไดไต่ระวังหากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง อันนี้นักเรียนต้องไปฝึกอ่านเองบ้างนะคะ ต่อไปคำที่ใช้บรรรอหันนะคะ บรรจงบรรจุใส่บรรทุกไว้บรรดามี บรรเลงบรรลุที่ บรรทัดดีสุดบรรยาย บรรพตกำหนดแน่ บรรหารแท้รู้ความหมาย คำบรรมีมากมายเลือกมาใช้ให้เหมาะสม ครั้งหนึ่งนะคะ บรรจงบรรจุใส่บรรทุกไว้บรรดามี บรรเลงบรรลุที่บรรทัดดีสุดบรรยาย บรรพตกำหนดแน่บรรหารแท้รู้ความหมาย คำบรรมีมากมายเลือกมาใช้ให้เหมาะสม นักเรียนอ่านตามครูนะคะ บรรจงบรรจุใส่บรรทุกไว้บรรดามี บรรเลงบรรลุที่บรรทัดดีสุดบรรยาย บรรพตกำหนดแน่บรรหารแท้รู้ความหมายคำบรรมีมากมายเลือกมาใช้ให้เหมาะสม นะคะ ที่เหลือนะคะนักเรียนต้องไปฝึกอ่านเองนะคะ ต่อไปคำว่าบันนะคะก็ยังมีคำให้อ่านอีกนะคะ นักเรียนดูนะคะ บันทึกระลึกไว้บันดาลให้ใจรื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันไดไต่ละวังหากพลาดพลั้งอาจเจ็บขาเขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวังนะคะอันนี้นักเรียนลงไปอ่านเองนะคะ คำว่ารอหันนะคะคำที่ใช้รอหันนะคะ นักเรียนลองครูจะอ่านให้ฟังนะคะ หันษา พาบรรเจิด จัดสรรเลิศในพรรษา มารยาทส่อจัญญาเห็นกันไกลให้ระวัง เสกสรรอัศจรรย์ อยู่ในครรภ์คล้ายฝากฝัง สร้างสรรค์ สุดพลัง สวรรคตสวรรค์มี สรรหาจรรโลงใจ ครรลองไปในวิถี กันโชคโศกฤดี ตีกันเชียงเบียดเลี่ยงออกไป สรรเสริญสัมภากร มหันนบสาครใหญ่ ภรรยาคู่หทัย วรรณะใสจิตใจงาม นะคะอันนี้คือคำที่ใช้รอหันนะคะ หันษา หันษาพาบรรเจิดจัดสรรเลิศในพรรษา มารยาทส่อจัญญาเห็นกันไกลให้ระวัง เสกสรรอัศจรรย์อยู่ในครรภ์คล้ายฝากฝัง สร้างสรรค์สุดพลังสวรรคตสวรรค์มี สรรหาจรรโลงใจ ครรลองไปในวิถี กันโชคโศกฤดี ตีกันเชียงเลี่ยงออกไป สรรเสริญสัมภากร มหันนบสาครใหญ่ ภรรยาคู่หทัย วรรณะไร่จิตใจงาม นะคะ วรรณะใสจิตใจงามนะคะนักเรียนลองไปอ่านดูนะคะ บรรจุอีกบรรดาบรรเทามาหาบรรยาย บรรลุไม่วุ่นวายบรรลัยตายบรรเจิดงาม บรรจบบรรทมนอนบรรจงก่อนบรรหารตาม บรรทัดบรรทุกน้ำบรรพตข้ามบรรพชานะคะ นักเรียนลองไปฝึกเองนะคะ ต่อไปนะคะ คำที่ใช้บันนะคะอันนี้นักเรียนคงจะเคยอ่านกันบ่อยๆนะคะ บันดาลลงบันไดบันทึก ให้จำจงดี ตื้นเริงบันเทิงมีบรรลือรั่นสนั่นดัง บันโดยบันโหยให้บันเหินไป จากลวงรัง บันทึงถึงความหลัง บันเดินนั่งนอนบันดล บันกวด เอารวดลัดบรรจวบจัดตกแต่งตน คำบันนั้นฉงนระวันปนกับรอหัน นะคะอันนี้นักเรียนคงจะเคยอ่านกันแล้วนะคะ บ่อยๆนะคะอ่านกันบ่อยๆนะคะคำว่าบันอันนี้นะคะ ต่อ ไปนะคะครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียน ลองทำนะคะ เรียนดูนะคะ เห็นไหมคะให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ นักเรียนดูคำแรกนะคะเป็นผู้หญิงท้องนะคะ เราเรียกว่าอะไรคะ ตั้งครรภ์นะคะผู้หญิงท้องเราเรียกว่าตั้งครรภ์ รูปต่อไปนะคะเป็นรูปต้นไม้เป็นรูปธรรมชาตินะคะ เราเติมว่า ธรรมชาตินะคะ รูปต่อไปนะคะเห็นไหมเป็นรูปของบันไดนะคะ เราก็เติมคำว่า บันไดนะคะ ต่อไปนักเรียนดูสิคะ รูปต่อไปเห็นไหมคะ เป็นคนทำนาทำสวนเราเรียกว่า กรรมกรนะคะรับจ้างทำงานเราเรียกว่ากรรมกรนะคะ ต่อไปเป็นรูปกรรไกรนะคะ เห็นไหมคะกรรไกร ต่อไปนะคะเป็นรูปไม้บรรทัด เติมไม้บรรทัดนะคะ รูปต่อไปนะคะเห็นไหมคะเป็นรถบรรทุก นะคะ ก็เติมคำว่าบรรทุกนะคะ ต่อมานะคะเทียน เทียนอะไรคะเทียนพรรษานะคะ รูปสุดท้ายเป็นบ้านนะคะบ้านจัดสรรนะคะ เห็นไหมคะข้อที่หนึ่งนักเรียนดูรูปแรกนะคะ เป็นรูปผู้หญิงนะคะตั้งท้องเราเรียกว่าตั้งครรภ์นะคะ รูปต่อไปนะคะเป็นรูปต้นไม้ นะคะเราเรียกว่าธรรมชาติ รูปต่อไปนะคะเป็นรูปบันนะคะบันไดนะคะเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะคนรับจ้างเราเรียกว่ากรรมกรนะคะ รูปต่อไปเป็นรูปกรรไกรนะคะ เราก็เติมคำว่ากันลงไปนะคะต่อไปรูปไม้บรรทัดเราก็เติมคำว่าบรหันนะคะ ไม้บรรทัด รูปต่อไปรถนะคะ บรรทุกบรหันนะคะ ต่อไปรูปเทียนนะคะเทียนพรรษาที่ใช้ที่พระใช้นะคะในการจำวัดเรียกว่าเทียนพรรษานะคะ ต่อไปบ้านจัดสรรนะคะบ้านสุดท้ายเป็นบ้านจัดสรรนะคะ ต่อไป ต่อไปก็บอกว่าให้นักเรียน ไหมคะ ให้นักเรียนเติมนะคะเติมคำนะคะ คำแรกนะคะ คำแรกบันอะไรคะ คำแรกบันเทิงนะคะ เดี๋ยวครูดูก่อนนะคะ เมาส์ของครู เดี๋ยวครูดูแป๊บหนึ่งบันเทิง ต่อไปบันต่อไปนะคะ บันทึกนะคะ บันเทิงก็ตัวต่อไปก็คือบันทึกนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นคำว่า อะไรคะ บรรทัดนะคะ ต่อไป ตัวต่อไป บรรเลงนะคะ คำต่อไปจากบรรเลงก็จะเป็นบรรจบนะคะ ต่อจากบรรจบนะคะ ก็จะเป็นบรรลัยนะคะ ต่อจากบรรลัยนะคะ ก็จะเป็นคำว่าบรรจงนะคะ ต่อจากบรรจงก็จะเป็นคำว่าบรรลุนะคะ ต่อจากบรรลุก็จะเป็นคำว่าบรรยายนะคะ คำต่อไปบันดาลนะคะ ต่อมาบันไดค่ะ คำต่อไปบรรทุกนะคะ ในคำแรกนะคะ บันเทิง บันทึก นะคะบรรทัด บรรเลงนะคะ ต่อไปต่อจากบรรเลงก็จะเป็นคำว่า บรรจบนะคะต่อจากบรรจบก็จะเป็นคำว่าบรรลัย ต่อจากบรรลัยก็จะเป็นคำว่าบรรจง นะคะต่อจากบรรจงก็จะเป็นคำว่าบรรลุนะคะ ต่อจากบรรลุก็จะเป็นคำว่าบรรยาย นะคะ ต่อไปคำว่าบันดาลนะคะต่อจากบันดาลเป็นบรรลัยตัวสุดท้ายคำว่าบรรทุกนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่ใช้รอหันลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ คำแรกนะคะนี้เป็นข้อ2ใหญ่นะคะ ข้อ2ใหญ่นะคะจะอยู่ในหน้า77นะคะนักเรียนนะคะ คำแรกนะคะ บรรณรักษ์นะคะ คำที่สอง นิทรรศการนะคะ คำที่สามนะคะสรรเสริญนะคะ คำที่สี่นะคะเข้าพรรษา คำต่อไปคำว่ารัฐธรรมนูญนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ คำว่า บรรยากาศนะคะ ต่อไปนะคะต่อจากบรรยากาศก็จะเป็นคำว่า มารยาทนะคะคำต่อไป สร้างสรรค์ คำสุดท้ายนะคะเกษตรกรรมนักเรียนมาดูนะคะข้อที่2ใหญ่จะอยู่ในหน้า77นะคะ คำแรกบรรณรักษ์คำที่สองนิทรรศการคำที่สามสรรเสริญนะคะสรรเสริญหรือสรรเสริญนะคะคำต่อไปเข้าพรรษา คำต่อมารัฐธรรมนูญนะคะต่อจากรัฐธรรมนูญก็จะเป็นบรรยากาศ ต่อจากบรรยากาศก็เป็นมารยาทนะคะหรือมารยาทหรือมัญญาตนะคะคำต่อไปสร้างสรรค์ คำสุดท้ายเกษตรกรรมนะคะ ต่อไปนะคะก็ยังอยู่ในหน้า77ซึ่งจะเป็นในข้อที่3นะคะ ข้อที่3นะคะ คำแรก นะคะวรรณคดีให้เขียนคำอ่านนะคะ คำที่สองนะคะเว้นวรรคนะคะ ต่อจากคำว่าเว้นวรรคก็จะเป็น คำว่าธรรมชาตินะคะเขียนคำอ่านนะคะ คำต่อไปต่อจากธรรมชาติก็จะเป็นคำว่าอัศจรรย์นะคะ ต่อจากอัศจรรย์ก็จะเป็นคำว่า กรรมการนะคะกรรมการนะคะ เป็นคำอ่านนะคะต่อจาก คำว่ากรรมการก็จะเป็นคำว่าพระธรรมนะคะ ต่อจากคำว่าพระธรรมก็จะเป็นคำว่าฉะกันนะคะต่อจากฉะกันก็จะเป็นคำว่าสรรพสิ่ง ต่อจากคำว่าสรรพสิ่งก็จะเป็นคำว่า พรรษา ต่อจากคำว่าพรรษาก็จะเป็นคำว่า นิทรรศการนะคะนักเรียนมาดูคำแรกนะคะ คำแรกนะคะเราเป็นคำอ่านเขียนคำอ่านนะคะ อ่านว่าวรรณคดีคำที่สองเว้นวรรค คำที่สามธรรมชาติคำที่สี่อัศจรรย์คำที่ห้ากรรมการคำที่หกพระธรรม คำที่เจ็ดฉะกันคำที่แปดสรรพสิ่งคำที่เก้าพรรษา คำที่10นิทรรศการนะคะ คำที่10นิทรรศการนะคะ ถ้านักเรียนตามครูไม่ทันนะคะ นักเรียนก็สามารถย้อนวิดีโอดูได้นะคะวิดีโอย้อนหลังก็จะมีนะคะ ค่ะนักเรียนคะทุกๆครั้งเลยนะคะครูจะบอกว่านักเรียนนะคะทบทวนบทเรียนนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่ครูให้ไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ห้องเรียนภาษาไทยป.3 นะคะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ